อาร์ทิมิสตัวละครที่เก่งที่สุดในหมวดหมู่ EX เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทำไมตัวละครนี้ถึงเก่งที่สุดสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม ราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่เลยนะครับสำหรับตัวละครอาร์ทิมิสนะครับก็เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดละในหมวดหมู่ EX ซึ่งผมบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่แบบเฮ้ยพี่อยากจะดองข้ามมาตัวเนี้ยเราคุ้มค่าที่จะดองข้ามรอคอยยาวนานถึงขนาดนั้นไหมก็ผมคิดว่าในการดองข้ามมาเนี่ยไม่ได้มีความเสียหายแล้วอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพราะว่าเหมือนเรามารับจบในตัวเดียวที่มันสามารถไปเล่นได้กับทุกทีมเลยก็คืออาร์ทิมิสเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับมันเล่นได้กับทุกทีมและณปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยผมให้เป็นแนวทางว่าถ้าคนเซิร์ฟเวอร์นอกเขาปั้นตัวละครนั้นกันเยอะๆนั่นแปลว่าตัวละครนั้นมันต้องเก่งและเราก็ลองดูทีมหลากๆหลายเนี่ยก็คือเขานะครับใช้มังกรไม่เคยจะเหมือนกันเลยค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวบางคนก็ฟ้าเดี๋ยวบางคนก็มังกรไฟแบบเนี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะต้องเอาให้ตรงธาตุไหมแต่ในตัวอาร์ทิมิสเนี่ยผมเห็นคนเล่นมังกรฟ้านะครับก็สามารถปั้นอาร์ทิมิสมาเล่นกันทั้งนั้นเลยแล้วก็คนที่เล่นมังกรแสงมังกรไฟแบบเนี้ยที่ผมเห็นอ่ะเขาก็ยังเอาอาร์ทิมิสมาลงเล่นได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้กับหลากหลายทีมแต่ถ้าไปกับฟ้ากับมืดเนี่ยมันจะได้รับโบนัสพิเศษเสริมอะไรประมาณนั้นนั่นเองสำหรับตัวละครของมันนะครับก็มีความเบิ่มแบบมากๆเลยซึ่งผมไม่รู้ว่าคลิปผมเนี่ยมันจะติดอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยทำไมเซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันหรือเปล่าเนี่ยที่ผมเล่นอยู่นะก็คือแบบตัวละครแทบจะทุกตัวเลยนะแทบจะติด rate แล้วมันจะมีบางตัวที่แบบติดมากๆแต่ผมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงมันด้วยพวก skin อะไรแบบนี้ดังนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าคลิปนี้เดี๋ยวไปดู skill มันเลยดีกว่าว่ามันโหดยังไงดีกว่าเนาะเข้าเรื่องดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันด้วยที่ความสามารถพิเศษกันก่อนเลยดีกว่าก็คือสำหรับทุกๆ stack ของ Moon Soul นะครับหรือก็คือพระจันทร์มืดเนี่ยที่ผู้ใช้ครอบครองนะครับพลังโจมตีของพวกเขาจะเพิ่มขึ้น 6% นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะมอบสถานะในส่วนของพระจันทร์มืดเนี่ยให้กับทีมเราที่เป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับเราเล่นตัวอะไรก็ได้อะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างที่มันตีระยะไกลเนี่ยมันจะได้รับสถานะเจ้าตัวนี้และสถานะตัวนี้เนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 6% นะครับและสามารถที่จะ stack เจ้าตัวสถานะตัวนี้ได้ด้วยซึ่งสถานะตัว Moon Soul เนี่ยหรือพระจันทร์มืดนะครับมันจะสามารถ stack ได้อยู่ที่ 6 ชั้นนะครับเป็นระยะเวลา 6 วินาทีซึ่งตรงนี้ก็ต้องแบบว่าคอยเลี้ยง stack ให้มันด้วยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อผู้ใช้เนี่ยสะสมในส่วนของ stack นะครับ Moon Soul เนี่ยครบ5 stack ปุ๊บพวกเขานะครับจะใช้ตัวของ Moon Soul หรือพระจันทร์มืดเนี่ยเข้าสู่สถานะ Full Moon ก็คือเข้าสถานะเต็มรูปแบบขณะอยู่ในสถานะ Full Moon นะครับพลังโจมตีของผู้ใช้นะครับจะเพิ่มขึ้น 60% และความเร็วในการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น 200% การใช้พลังงานของ skill ultimate จะลดลง 2 แต้ม และการโจมตีปกติแต่ละครั้งจะลดในส่วนของ cooldown skill นะครับ Moon God Arrow ซึ่งเป็น skill ของตัวอาร์ทิมิสนะครับได้ผลพลอยได้ ในส่วนของ skill ตัวนี้มันเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าในตัวของอาร์ทิมิสนะครับเริ่มต้นมาเลยเนี่ยมันจะมี skill ในการแจกตัวพระจันทร์มืดก่อนนะครับแจกให้เพื่อนที่เป็นโจมตีระยะไกลเขาได้1 stack แล้วถ้าเราแจกต่อเขาก็จะได้เป็น2 stack แต่รวมถึงตัวเราอ่ะได้แน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าเราเก็บในส่วนของ stack ครบ5 stack เพื่อนเก็บครบ5 stack นะครับได้พร้อมๆกันเนี่ยเท่ากับว่าในผู้ใช้เนี่ยทั้ง2ตัวนั้นนะครับถ้ามันเป็นโจมตีระยะไกลเนี่ยมันจะหักไปเลยครบ5 stack ปุ๊บหัก stack ตัวนี้ออกไปแล้วเข้าสู่สถานะ full moon ก็คือในส่วนของการเข้าสู่สถานะ full moon นะครับพลังโจมตีของผู้ใช้เนี่ยจะเพิ่ม 60% ความเร็วนะครับบวก 200% คือแบบว่ามันไม่มีตัวไหนละที่เร่งความเร็วให้ได้ถึงขนาดนี้ และมันไม่ได้เร่งแค่ตัวมันเองเท่านั้น มันเร่งตัวในทีมเราตัวใดก็ได้เนี่ยที่มีในส่วนของสถานะนะครับในส่วนสถานะพระจันทร์มืดเนี่ยครบ5 stack แล้วมันจะหักออกทั้งหมดเลยแล้วแบบเร่งให้กับตัวนั้นๆไป ซึ่งรวมถึงตัวมันเองด้วย ดังนั้นนะครับทีมโจมตีระยะไกลเนี่ยจะได้รับในส่วนของความเร็วโจมตีกันแบบเบิ่มๆแน่นอน แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นถึง 60% นี่คือความสามารถของพวกสายโจมตีระยะไกลนะ และมันก็จะมีนะครับทุกครั้งที่ฝ่ายเราเนี่ยใช้ skill สุดยอดก็คือ skill ท่าไม้ตายเนี่ยเราจะได้รับเป็น buff Awakening ซึ่งก็จะเป็นปลุกตื่นใช่ไหมที่ว่าสามารถสะสมได้ 30 stack นะซึ่งตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นตาม stack จำนวนชั้นขึ้นไปอะไรประมาณนั้นเองเนาะนี่นะครับคือเงื่อนไขเลยแค่ skill ตัวความสามารถพิเศษเนี่ยก็โหดแล้วนะครับ buff ให้ตัวเองคือแบบโกงแล้วนะ 200% นะครับโจมตีเพิ่มอีก 60% ยิงกันแบบไส้แตกเลยทีเดียว แต่ทีเนี้ยก็คือว่าถ้าตัวเองได้ buff เจ้าตัวพระจันทร์มืดเนี่ยในทีมเรานะครับเพื่อนที่โจมตีระยะไกลก็ได้รับไปเหมือนกัน เก็บสะสม stack ทั้งตัวเรา 5 stack และก็เพื่อนๆที่ได้รับการแจก buff อีก 5 stack เนี่ยใครที่ครบ 5 stack แล้วก็จะเข้าสู่สถานะ full moon เลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ultimate ของตัวอาร์ทิมิสนะครับมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 18 วินาที เพิ่มความเร็วในการใช้ skill ของวิญญาณโจมตีระยะไกล ฝ่ายเดียวกันทั้งหมดนะครับ 25 หน่วยก็คือว่า cooldown เร็วขึ้น และเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย 25% นะครับเป็นระยะเวลา 6 วินาที และทำให้ผู้ไล่เวทนะครับและวิญญาจารย์เนี่ยรวมถึงมังกรฝ่ายเดียวกันที่มีพลังชีวิตต่ำสุดเนี่ยเข้าสู่สถานะจันทร์มืดนะครับก็คือได้ในส่วนของ stack จันทร์มืดนะที่มันสามารถ stack ได้เนี่ยเป็นระยะเวลา 4 วินาทีนั่นเอง แต่ว่าถ้า buff ตัวเนี้ยมันไม่มีให้มังกรนะครับกับตัวฝ่ายเราที่เป็นโจมตีระยะไกลเนี่ย มันจะได้รับในส่วนของแสงจันทร์3 stack นั่นเองนะ หากไม่มีวิญญาจารย์หรือคือถ้าพวกมังกรที่ยืนด้านหลังมันยังอยู่ แล้วก็โจมตีมันยังอยู่เนี่ย มันจะเปลี่ยนให้ skill นี้ยาวนานขึ้น แต่ถ้ามันมีพวกโจมตีระยะไกล แล้วก็ตัวของพันธมิตรที่เป็นมังกรโจมตีระยะไกลอะไรแบบเนี้ย มันจะให้เป็นแสงจันทร์เก็บ stack ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยได้ใช้ skill เบื้องต้นของตัวนี้มันนั่นเองเนาะเนี่ยนะครับ คือไม่ว่าจะทางไหนก็ได้หมดเลย ถึงไม่มีเพื่อนร่วมทีม มันก็ทำให้ skill เนี้ยยาวนานขึ้นกับตัวมันเองนะครับ ได้ stack ต่อไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ skill ความสามารถของมันนะครับ ก็จะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 5 วิ ยิงลูกศรที่สร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเท่ากับ 420% นะครับของพลังโจมตีของผู้ไล่ไปยังเป้าหมายเป็น damage กายภาพ 420% นะ แล้วหากมีตัว Awakening นะครับก็คือในส่วนของ buff ที่เพื่อนๆเนี่ยใช้ ulti แล้วตัวของ Artemis เนี่ยจะได้รับ Awakening เนี่ย1ชั้นนะครับ มันจะเป็นการหากใช้ Awakening เนี่ย1 stack นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ skill นี้ ให้ยิงลูกศรเนี่ยเพิ่มอีก 1 ลูกนะครับ จากที่ยิง 1 ลูกจะยิงเป็น 2 ลูก และความเสียหายลูกศรแต่ละลูกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นลูกละ 630% นะครับของพลังโจมตีสูงสุดของตัวมันเอง เมื่อปล่อยลูกศรแล้วเราเนี่ยจะได้รับในส่วนของ buff Moon Soul นะครับ1 stack มันค่อนข้างเข้าสถานะ Moon Soul ได้ค่อนข้างง่ายนะสำหรับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเข้าง่าย ทีเนี้ยอาร์ทิมิสมันยิงแบบรัวแล้วก็ยิงแบบได้หลายดอกมาก แล้วทีเนี้ยมันจะยิงทีละ 2 ดอก เพราะว่า skill นะครับตัวแรกของมันเนี่ยที่เป็น skill สุดท้ายว่ามันจะมีการลด cooldown ของ skill Arrow หรือก็คือ skill เจ้าตัวเนี้ยลง 1 วิทุกๆการโจมตีใช่ไหมมันก็จะไม่ถึง 5 วินะครับ มันลดได้แบบเร็วมาก คือถ้ามันอยู่ในสถานะ full moon เนี่ยมันจะได้ยิงแบบ 2 ดอกอะไรประมาณนั้น เปลี่ยนจาก 1 ดอกอะเป็น 2 ดอกแล้วเบิ้ลไอ้เจ้าตัวเนี้ยแค่ 420%แต่ถ้ามันมี Awakening มันก็จะได้เป็นลูกละ 630% มันคือความเบิ้ลเฉยๆนะฮะ ก็คือแบบเอาไว้ combo ดีไหม ดีมากนะครับ ผมจะบอกเลยว่าโคตรโหดนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ skill ทักษะลับของอาร์ทิมิสนะครับ ทุกครั้งที่ผู้ใช้เข้าหรือออกจากสถานะพระจันทร์มืดเนี่ย พวกเขาจะยิงธนูนะครับ1ดอกใส่ศัตรูแต่ละตัวทันทีก็คือยิงทั้งสนามนั่นแหละนะครับ1ลูก คนละ 1 ลูกกระจายไปสร้างความเสียหายเนี่ยทางกายภาพเท่ากับ 210% ของพลังโจมตี มีโอกาส 50 นะครับที่จะได้รับผลลดป้องกันก็คือว่าเขาจะเกราะแตกนะครับทำให้โดนโจมตีทางกายภาพเนี่ยแรงขึ้น และหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังงานให้กับ skill ultimate ครั้งต่อไปเนี่ยบวก 1 ก็คือว่าฝั่งตรงข้ามหลังจากที่เรายิงไปแล้วเนี่ย 50% นะมันติดในส่วนของการลดเกราะลงไปนะครับ ก็คือลดป้องกันลงไปเนี่ยตัวไหนที่ติดตัวนั้นในการใช้ ulti ครั้งหน้านะครับ จะต้องใช้ค่า ulti เนี่ยบวก 1 อีกแต้มนั่นเองนะครับ ก็จะมีความปั่นป่วนนะครับ มีตีเกราะแตก มี debuff ไปในตัว ครบไหมครบครันมากนะครับเนี่ยคือความเก่งเลยอ่ะมันได้ใช้แบบทีๆแน่นอนเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ skill ทักษะลับนะแล้วก็ skill ทักษะพิเศษของมันนะครับเมื่อใกล้จะได้รับความเสียหายร้ายแรงผู้ใช้จะได้รับภูมิคุ้มกันความเสียหายเป็นระยะเวลา 0.5 วินะครับหรือก็คืออมตะเนี่ยเป็นระยะเวลา 0.5 วิหรือเข้าสู่สถานะจันมืดเลยนะครับซึ่งอยู่เป็นระยะเวลา 2 วิแต่ว่านะครับหากไม่มีภูตหรือมังกรพันธมิตรเนี่ยที่อยู่ในสถานะจันมืดเนี่ยที่ได้รับจาก skill นี้ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มจาก 2 วิเนี่ยกลายเป็น 3 วิตรงนี้ไปบวกให้กับตรงนี้นะครับกลายเป็น 3 วินาทีผู้ใช้เนี่ยจะกระโดดไปด้านหนึ่งนะครับและยิงลูกศรเพิ่มเติมสร้างความเสียหายเนี่ยเท่ากับนะครับ 630% ของพลังโจมตีไปยังแหล่งที่มาของความเสียหาย skill นี้สามารถกระตุ้นเอฟเฟกต์ลงโทษซึ่งทำให้ติดสถานะเงียบนะครับคือจากที่ เขากำลังตีเราตายให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือให้อธิบายแบบง่ายๆว่าตอนที่เขามาล้วงเราเนี่ยแล้วเราถึงตอนจังหวะจะตายเราจะไม่ตายนะครับ damage ที่เขาปล่อยมาเนี่ย 0.5 วิเป็นอมตะในช่วงนี้แล้วเราจะเข้าสู่สถานะจันมืดเลยทันทีซึ่งสถานะจันมืดก็บวกโจมตีแถมมันจะหยุดยั้งไอตัวที่มันทำเรานะครับที่มันทำเรา damage ครั้งสุดท้ายจนเกือบตายเนี่ยมันจะทำให้เขานั้นเงียบไปเป็นระยะเวลา 5 วิคือเงียบไปเลยนะครับก็เหมือนแบบหยุดนิ่งไปเลยเนี่ย 5 วินาทีไอตัวนั้นอะที่มันอยู่ติดๆกับเราอ่ะมันก็จะโดนเราซอยอยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่งตัวนี้เขาเล่นดูดเลือดกันดังนั้นมันก็จะมีการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นะครับในเลือดช่วงระยะเวลาตอนที่ไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะมันติดเงียบอยู่แล้ว skill นี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้งานได้แค่ครั้งเดียวมันใช้งานได้สูงสุดเนี่ย1ครั้งนะครับภายใน5วินาทีหลังจาก5วินาทีไปแล้วช่วงระยะเวลาที่เราดูดเลือดอยู่เนี่ยมัน กลับมาจากความเงียบปุ๊บกำลังตีเรา5วินาทีนี้นับถอยหลังไปแล้วมัน cooldown เสร็จมันตีเราปุ๊บจนเราตายเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะติดที่ 0.5 ใหม่มันมีการ reset แล้วได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยตัวมันแบบยื้อมากคุณผู้ชมลองอ่านแล้วเกาดูผมเองเนี่ยก็เกาให้แล้วจันดำนะครับจริงๆมันคือจันมืดนะแต่ว่ามันแปลให้ผมเป็นจันดำดังนั้นนะครับผมก็เลยแบบต้องเกาให้นิดนึงซึ่งเนี่ยตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละนะครับความโหดมันจะเป็นแบบนี้เลยนะก็สำหรับตัวมันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชมคิดว่ามันเก่งไหมเก่งคุ้มค่าที่จะรอหรือไม่คุณผู้ชมสามารถพิมพ์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมคิดว่าเก่งจริงนะครับและก็สามารถเล่นได้กับทุกๆทีมเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ